สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel เจอแล้วรู้เลย หนุ่มสุรินทร์เผยหมดสกิลพิเศษ นาดากะ หวังมีคนปราบได้ในอนาคต ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @pak24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 ควันหลงหลังไฟต์มวยคู่ระหว่างนาดากะ โยชินาริ พบกับหนุ่มสุรินทร์ ช.เกตุวีณา ในการชิงแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นอะตอมเวท ที่สนามอาริอาเกะอารีนากรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น ในวันอาทิตย์ที่ 16 พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยผลการแข่งขันอย่างที่รู้กันไปแล้วว่านาดากะเป็นฝ่ายออกอาวุธได้อย่างจะแจ้ง ก่อนครบ 5 ยก จะเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนไปได้แบบเอกฉันท์ 3-0 เสียง คว้าเข็มขัดแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นอะตอมเวทที่ว่างไปครอง ภายหลังการชกจบลง หนุ่มสุรินทร์นักมวยชาวไทย ถึงกับออกมายอมรับความพ่ายแพ้ ยกให้เป็นหนึ่งในคู่ชกที่เก่งมากๆ พร้อมทั้งหวังว่าในอนาคตจะมีนักมวยชาวไทยที่มีดีพอปราบโคตรมวยซามูไรรายนี้ลงได้ ผิดหวังกับตัวเองนิดหน่อย คิดว่าตัวเองจะทำได้ดีกว่านี้ อย่างที่เห็นน้องเขาเก่งจริง สุดยอดมากๆ จุดเด่นคือเคลื่อนที่ได้ว่องไวมากครับ เขาป้องกันหมัดผมได้หมด เขาทำได้ปุ๊บก็ขยับหนี ไม่เข้ามาแลก ทำให้เป็นเรื่องยากมาก แถมคะแนนเป็นรอง ทำให้ต้องเป็นฝ่ายเดิน และก็อย่างที่เห็น อาวุธเขาไม่หนักมาก แต่ผมทำไม่ได้เอง ผมผิดหวังกับตัวเองมากอยู่ น่าจะทำได้ดีกว่านี้ ผมต้องขอโทษด้วย และหวังว่าจะมีนักมวยไทยรายอื่นๆ ที่เก่งพอจะปราบน้องเขาได้ในอนาคต นักมวยไทยเผยผ่านโลกออนไลน์ สำหรับนาดากะ โยชินาริ นักมวยชาวญี่ปุ่นวัย 24 ปี เจ้าของสถิติชนะ 66 ไฟต์และชนะน็อก 43 ครั้ง แพ้ 6 และเสมอ 1 ครั้ง ไม่แพ้ใครมาแล้วนานถึง 6 ปี ผลสุดท้ายแพ้คะแนนให้กับอีสานไทย ศิษย์บุญธรรม เมื่อเดือนกรกฎาคมปี 2019 เราต้องมารอดูกันนะครับว่าในอนาคตจะมีใครมาปราบเขาลงได้ และไฟต์ต่อไปเขาจะได้เจอกับใคร อย่าลืมติดตามอัปเดตข่าวสารความคืบหน้าของ ONE ได้ที่นี่ Penklang Channel ขอบคุณมากครับ